หันธรรมยังอริยทังคีกมัคคปาทังพนามาเส อายะเมวะอริโยอัตถังคีโกมัคโค หนทางนี้แล เป็นหนทางอันประเสริฐ ซึ่งประกอบด้วยองค์แปด เสยยาทิทางได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปโป ความดำริชอบ สัมมาวาจา การพูดจาชอบ สัมมากัมมันโต การทำการงานชอบ สัมมาอาชีโว การเลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวายาโม ความภาคเพียรชอบ สัมมาสติ ความระลึกชอบ สัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบ กาตมาจะภิกขเวสัมมาทิฏฐิดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความเห็นชอบเป็นอย่างไรเล่า ยังโคภิกขเวทุเขยานังดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความรู้อันใดเป็นความรู้ในทุกข์ ทุกขสมุทัยญาณัง เป็นความรู้ในเหตุให้เกิดทุกข์ ทุกขนิโรเทญาณัง เป็นความรู้ในความดับแห่งทุกข์ ทุกขนิโรธคามินิยาปฏิปทายญาณัง เป็นความรู้ในทางดำเนินให้ถึงความดับแห่งทุกข์ อายังวุจติภิกขเวสัมมาทิฏฐิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่า ความเห็นชอบกาตโมจะภิกขเวสัมมาสังกัปโป ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความดำริชอบเป็นอย่างไรเล่า เนคขมมะสังกัปโป ความดำริในการออกจากกาม อัพยาปาทสังกัปโป ความดำริในการไม่มุ่งร้าย อวิหิงสาสังกัปโป ความดำริในการไม่เบียดเบียน อายังวุจติภิกขเวสัมมาสังกัปโป ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่า ความดำริชอบ กาตมาจะภิกขเวสัมมาวาจา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การพูดจาชอบเป็นอย่างไรเล่า มุสาวาทาเวรมณี เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการพูดไม่จริง ปิสุนายวาจายเวรมณี เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการพูดส่อเสียด ภารุสาย วาจายเวรมณี เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการพูดหยาบ สัมผัปปราปาเวรมณี เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ อายังวุจติภิกขเวสัมมาวาจา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่าการพูดจาชอบ กาตโมจะภิกขเวสัมมากัมมันโต ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การทำการงานชอบเป็นอย่างไรเล่า ปาณาติปาตาเวรมณี เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการฆ่า อาทินนาทานาเวรมณี เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้แล้ว กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณี เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการประพฤติผิดในกามทั้งหลาย อายังวุจติภิกขเวสัมมากัมมันโต ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่าการทำการงานชอบ กาตโมจะภิกขเวสัมมานาชีโว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การเลี้ยงชีวิตชอบเป็นอย่างไรเล่า อิทาภิกขเวอริยสาวโก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สาวกของพระอริยเจ้าในธรรมวินัยนี้ มิจฉาอาชีวังปหายา ละการเลี้ยงชีวิตที่ผิดเสีย สัมมาอาชีเวนะชีวิกังกเปติ ย่อมสำเร็จความเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตที่ชอบอายังวุจติภิกขเวสัมมาอาชีโว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่าการเลี้ยงชีวิตชอบ กตโมจะภิกขเวสัมมาวายาโม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความภาคเพียรชอบเป็นอย่างไรเล่า อิทาภิกขเวภิกขุดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ อนุปันนานังปาปกานังอกุศลานังธัมมานังอนุปาทายา ชันทังชเนติ วายมติ วิริยังอารภติ จิตตังปะคันหาติปะทาหติ ย่อมทำความพอใจให้เกิดขึ้น ย่อมพยายามปรารภความเพียร ประคองตั้งจิตไว้ เพื่อจะยังอกุศลธรรมอันเป็นบาปที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้น อุปปันนานังปาปกานังอกุศลานังธัมมานังปะหานายา ชันทังชเนติ วายมติ วิริยังอารภติ จิตตังปะคันหาติปะทาหติ ย่อมทำความพอใจให้เกิดขึ้น ย่อมพยายามปรารภความเพียร ประคองตั้งจิตไว้ เพื่อจะละอกุศลธรรมอันเป็นบาปที่เกิดขึ้นแล้ว อนุปันนานังกุศลานังธัมมานังอุปาทายา ชันทังชเนติ วายมติ วิริยังอารภติ จิตตังปะคันหาติปะทาหติ ย่อมทำความพอใจให้เกิดขึ้น ย่อมพยายามปรารภความเพียร ประคองตั้งจิตไว้ เพื่อจะยังกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น อุปปันนานังกุศลานังธัมมานังทิติยา อาสัมโมสายา พิญโยภาวายา เวปุลายา ภาวนายา ปาริปุริยา ชันทังชเนติ วายมติ วิริยังอารภติ จิตตังปะคันหาติปะทาหติ ย่อมทำความพอใจให้เกิดขึ้น ย่อมพยายามปรารภความเพียร ประคองตั้งจิตไว้ เพื่อความตั้งอยู่ ความไม่เลอะเลือน ความงอกงามยิ่งขึ้น ความไพบูลย์ ความเจริญ ความเต็มรอบ แห่งกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว อายังวุจติภิกขเวสัมมาวายาโม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่า ความภาคเพียรชอบ กาตมาจะภิกขเวสัมมาสติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความระลึกชอบเป็นอย่างไรเล่า อิทาภิกขเวภิกขุดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ กายเยกายานุปัสสีวิหารติ ย่อมเป็นผู้พิจารณาเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ อาตาปีสัมปชาโนสติมา วิเนยยะโลเกอภิชาโทมานัสสัง มีความเพียรเครื่องเผากิเลส มีสัมปชัญญะมีสติ ถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ เวทนาสุเวทนานุปัสสีวิหารติ ย่อมเป็นผู้พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำ อาตาปีสัมปชาโนสติมา วิเนยยะโลเกอภิชาโทมานัสสัง มีความเพียรเครื่องเผากิเลส มีสัมปชัญญะมีสติ ถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ จิตเตจิตตานุปัสสีวิหารติ ย่อมเป็นผู้พิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำ อาตาปีสัมปชาโนสติมา วิเนยยะโลเกอภิชาโทมานัสสัง มีความเพียรเครื่องเผากิเลส มีสัมปชัญญะมีสติ ถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ ธัมเมสุธัมมานุปัสสีวิหารติ ย่อมเป็นผู้พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่เป็นประจำ อาตาปีสัมปชาโนสติมา วิเนยยโลเกอภิชาโทมานัสสัง มีความเพียรเครื่องเผากิเลส มีสัมปชัญญะมีสติ ถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ อายังวุจติภิกขเวสัมมาสติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่า ความระลึกชอบ กาตโมจะภิกขเวสัมมาสมาธิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความตั้งใจมั่นชอบเป็นอย่างไรเล่า อิทาภิกขเวภิกขุ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ วิวิเจวกาเมหิ สงัดแล้วจากกามทั้งหลาย วิวิจากุสเลหิธัมเมหิ สงัดแล้วจากธรรมที่เป็นอกุศลทั้งหลาย สาวิตากังสาวิจารัง วิเวกชังปีติสุขังปะทะมังชานังอุปสัมปชาวิหารติ เข้าถึงปฐมฌาน ประกอบด้วยวิตกวิจาร มีปีติและสุขอันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่ วิตกวิจารานังวูปสมา เพราะความที่วิตกวิจารทั้งสองระงับลง อาชตังสัมปสาทนังเจตโส เอโกทิภาวัง อวิตกังอวิจารัง สมาธิชังปีติสุขังทุติยังชานังอุปสัมปชาวิหารติ เข้าถึงทุติยฌาน เป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจภายใน ให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดมีขึ้น ไม่มีวิตกไม่มีวิจาร มีแต่ปิติและสุขอันเกิดจากสมาธิแล้วแลอยู่ ปิติยาจะวิราคา อันหนึ่งเพราะความจางคลายไปแห่งปิติ อุเปกขโกจะวิหารติ สโตจะสัมปชาโน ย่อมเป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติและสัมปชัญญะ สุขันจะกายเยนะปฏิสังเวเทติ และย่อมเสวยความสุขด้วยนามกาย ยานตังอริยาอาจิคันติ อุเปกขโกสติมาสุขวิหาริติ ชนิดที่พระอริยเจ้าทั้งหลาย ย่อมกล่าวสรรเสริญผู้นั้นว่าเป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติอยู่เป็นปกติสุข ดังนี้ตติยังชานังอุปสัมปัชชาวิหารติ เข้าถึงตติยฌาน แล้วแลอยู่ สุขัสสะจะปานานา เพราะละสุขเสียได้ ทุกขัสสะจะปานานา และเพราะละทุกข์เสียได้ ปุเพวะโสมนัสสะโทมนัสสานังอัตถังขมา เพราะความดับไปแห่งโสมนัสและโทมนัสทั้งสองในกาลก่อน อาทุกขมะสุขังอุเปกขาสติปาริสุทธิง จตุทังชานังอุปสัมปชาวิหารติ เข้าถึงจตุทฌาน ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข มีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์พระอุเบกขาแล้วแลอยู่ อายังวุจติภิกขเวสัมมาสมาธิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่า ความตั้งใจมั่นชอบ